สวัสดีค่ะคนเลข4อ่านไพ่กับป้าอ้อมนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2566 เนาะคนเลข4เป็นยังไงบ้าง The Lover ขึ้นที่ตัว ช่วงนี้เป็นจังหวะตกหลุมรัก วันนี้นี่สดใสซาบซ่านะคะ 14 อีกครั้ง ตอนนี้ถามว่าสถานการณ์เป็นยังไง คนเลข4น่าจะมี ความ เขาเรียกอะไรลุ่มหลง นะคะ เพ้อเพ้อนิดนึง ออกจากแนว The Lover จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ หลงไหลได้ปลื้ม เพ้อเหมือนตัวเองเข้าไปสู่ย่างวัยรุ่น ต้องบอกอย่างนี้ ตอนนี้ถามว่าสถานการณ์อะไร ตอนนี้ท่านกำลังตกหลุมรักอะไรสักบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ การงาน หรือได้สิ่งของที่มันลักษณะ คือ ทำตัวให้มันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ สดใส ซับซ่า ประมาณนี้ แต่ถามว่าในใจเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วในใจมีความทุกข์นะ ลักษณะเนี้ย 6 ดาบอยู่ที่ใจเนี่ย มันจะมีความทุกข์อะค่ะ แต่แค่เรา เก่งขึ้นเนาะ รู้สึกว่าปัญหาทุกอย่างที่เราสะสมมาเนี่ย มันค่อยๆคลี่คลาย ตัวลงแล้ว แต่ถามว่าจบหรือยังปัญหายังค่ะ ในใจเราก็ยังค้างๆอยู่ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว มาระดับหนึ่ง ค่อยๆเคลื่อน ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปลาะ ทีละเปลาะ ทีละเปลาะ ต้องบอกอย่างเงี้ย น่าจะเป็นปัญหาเรื่องความรักนี่แหละ <laughs> ดูทรงแล้ว ก็มันเป็นปัญหาสะสม แต่อันเนี้ยปัญหาแบบเนี้ยมันต้องแก้ไขด้วยระยะเวลา รอเวลานิดนึงนะคะ ค่อยๆคลี่คลาย ตอนเนี้ยเคลียร์ได้ประมาณ 60% แล้ว แล้วก็มีที่พึ่งดีด้วย ก็อาจจะต้องมีคู่หูนิดนึงเนาะ ผ่อนคลายระบายไปได้นะคะ ถามว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ที่เดือนสัปดาห์ที่แล้ว เดือนที่แล้วจบไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ลักษณะราชาถือดาบ แล้วก็10เหรียญ จริงๆเราเป็นคนแบบยอมหักไม่ยอมงอเนาะ น่าจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเลยสร้างปัญหา คือเราเป็นคนที่กฎระเบียบเยอะ เป็นคนที่แบบเด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนที่สร้างระเบียบสร้างกฎสร้างเกณฑ์ให้ทุกคนต้องปฏิบัติตามฉัน ต้องบอกอย่างเงี้ย และลักษณะเนี้ยกฎเนี้ยห้ามแหกด้วยนะ อันเนี้ยกฎเนี้ยเป็นกฎที่ลงโทษ มีบทลงโทษชัดเจนนะคะ ห้ามขาด ห้ามสาย ห้ามลา ห้ามป่วย ถ้าเป็นฝ่ายบุคคลน่ะจะชัดมากนะคะ แต่อันเนี้ยตัวเราหรือไม่ก็เราเจอเหตุการณ์นั้นนะคะ มีกฎมีระเบียบค่อนข้างมาครอบคลุมเรา แต่ที่ผ่านมายังดียังมีเงินเข้า 100% ต้องบอกอย่างเงี้ย ลักษณะ 10 เหรียญเนี่ยมันเป็นเงินที่ได้แบบเป็นกอบเป็นกำค่ะ เต็ม 100% ที่เราอยากได้ เนาะ อันนี้มันจบไปแล้วค่ะ ผ่านไปแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้น ตอนนี้สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงบ้าง 3 ถ้วยขึ้นสิ่งแวดล้อม รอบตัวมีความสุขมากเลย มีการปาร์ตี้สังสรรค์เนาะ ได้รับการเฉลิมฉลอง ได้รับชัยชนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการความสัมพันธ์ แต่เนี้ยถ้าเป็นความรักนะคะ มันจะเป็นความรักที่แบบเป่าประกาศอะ เหมือนแนะนำคนคนรักให้คนอื่นรู้จักประมาณนี้ มันจะเป็นการเปิดตัวค่ะ ยังไม่ถึงขั้น ถึงลั่นระฆังวิวาห์เนาะ ยังไม่ถึงแต่งงาน แต่ก็คือมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวชัดเจนทุกคน รับรู้รับทราบ หรือไม่ก็มีการไปงานที่แบบมีปาร์ตี้สังสรรค์ที่เราสนุกมากอะ <laughs> สนุกเกินเบอร์ ต้องบอกอย่างนี้สนุกมากๆ อันเนี้ยสิ่งแวดล้อมมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ สิ่งแวดล้อมคือได้รับชัยชนะ ได้รับการเฉลิมฉลอง มีปาร์ตี้ มีสังสรรค์ที่สนุกสนานรื่นเริง ถามว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ถามถึงคนอื่นนะคะคนที่มีอิทธิพลต่อเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามที่เป็นคนอื่นตอนนี้ คนรอบตัวเราอะ ถ้าเราแข่งขันกับเขานะเราน่าจะแพ้เขาแล้วล่ะ <laughs> คือจริงๆเนี่ยคนรอบตัวเราเขาได้รับชัยชนะนะคะเขาได้รับคัดเลือกนะคะหรือไม่ก็ลูกถ้าเกิดใครที่มีบุตรมีลูกมีหลานเนี่ยก็แปลว่าได้รับการแข่งขันและได้รับชัยชนะคือคนรอบตัวเราอะได้รับการโปรโมท ชัยชนะเรื่องการเรียนการศึกษานะคะการทำธุรกิจที่มีการแข่งขันการประมูลเนี่ยคนรอบตัวเราอะฝ่าฟันไปได้เนาะแต่ไม่ใช่ตัวเราเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้เขาทำอย่างนั้นได้นะคะเราอาจจะเป็นมีส่วนเพราะว่าเขาเหมือนกับโยงมาที่เรา เป็นความปิติยินดีของเราด้วยนะคะความสำเร็จของเขาสร้างความยินดีให้กับเราเพราะว่า The Lover มันเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วถามว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้เป็นยังไงบ้าง1ไม้เท้าแล้วก็เด็กถือไม้เท้าโอ้โห ยังไม่จบนะสิ่งที่ต่อสู้งานใหม่กำลังจะมาค่ะเดือนนี้เราจะได้เจองานใหม่งานที่เริ่มสร้างสรรค์งานที่ต้องเริ่มต้นใหม่งานที่เราไม่เคยจับต้องมาก่อน ต้องบอกอย่างเงี้ยถามว่าเราทำได้ไหมเขาเลือกเรามาค่ะมันต้องทำได้อยู่แล้วแต่เขาบอกว่างานนี้มันจะมาพร้อมการอบรม การเข้าหลักสูตรการเรียนคือต้องเรียนนะคะมันเด็กถือไม้เท้าอ่ะจะต้องเข้าไปเรียนอาจจะต้องเข้าไปเรียนเข้าอบรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยสอดคล้องกับงานใหม่เขาส่งเขางานนี้มันเป็นงานที่มีการเรียนรู้มีคนสอนค่ะไม่ต้องห่วงมันมีคนสอนมีครูมี เทรนเนอร์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราจะต้องเอาตัวเราเข้าไปหรือไม่ตัวเราก็จะต้องไปเรียนพร้อมกับเด็กๆ <laughs> อาจจะไปอยู่กับ กลุ่มเด็กนะคะประมาณนี้เลยเพราะว่ามันเป็นริเริ่มสร้างสรรค์พร้อมกับเด็กที่จะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่อะค่ะยังไงเราก็ต้องเรียนเพราะเราไม่มีความรู้ทักษะด้านนี้เลยเนาะถามว่าไพ่ใบสรุปเป็นยังไงไม่ต้องกังวลคือจริงๆแล้วอะเราอะกลายเป็นที่ปรึกษาของเด็กๆด้วยซ้ำเราอะเป็นคนที่ต่อให้เรื่องเราใหญ่โตแค่ไหนที่เกิดขึ้นกับเรางานเราหนักแค่ไหนหรืออะไรก็ตามเราพร้อมที่จะ ให้คำปรึกษากับผู้คนเพราะว่าราชาถือถ้วยกับ10ไม้เท้าอะอยู่ที่บทสรุปเขาบอกเลยเราอะเป็นคนที่พร้อมที่จะให้คำปรึกษาหรือไม่ก็ตัวเราอะ มีที่ปรึกษา ต้องบอกอย่างเงี้ยนะคะที่ปรึกษาเราอะพร้อมที่จะให้ปรึกษาได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินความรักชีวิตทุกเรื่องลักษณะราชาถือถ้วยจะเป็นอย่างนั้นคือเขาช่วยเหลือทุกเรื่องให้คำปรึกษาทุกเรื่องแม้ตัวเองจะเอาตัวไม่รอดก็ปรึกษาได้ต้องบอกอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วงานที่เราทำหรืองานที่เรามาใหม่เนี่ยมันหนักมาก ต้องบอกอย่างเงี้ยเตรียมตัวรับงานหนักนิดนึงนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่เจองานใหม่ งานต้องเรียนรู้งานต้องเพิ่มทักษะแล้วก็งานหนักมาก มากขนาดไหนมากจนไม่มีเวลาเป็นของตัวเองต้องบอกอย่างเงี้ยมันจะอดหลับอดนอนเหนื่อยยากลำบาก ประมาณนี้เลยนะคะแบกภาระค่อนข้างเยอะเนาะแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะเป็นคนเก่งนะคะแต่แค่อาจจะต้องแบบ ค่อยๆนะคะ เรียนรู้กับคนรอบตัวนี่แหละ เพราะว่ามันมีคนสำเร็จในงานนี้แล้วล่ะ มันมีต้นแบบเนาะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คนเลข4ลุยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อมเนาะ มีอะไร คอมเมนต์ให้ป้าอ้อมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ